ครับตอนนี้ถึงสนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมแล้วนะ นี่ผ่าน World Cup มาแล้วครับในรอบแบ่งกลุ่มปี 2002 นะฮะ ทั้งหมด 3 เกมด้วยกันนะครับ ดูครับ เป็น soccer stadium ของแท้ครับ พื้นหญ้าครับ ดูครับ นุ่มมากครับ ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทางคุณบ๊อบบัวนะครับ สนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมเนี่ยครับ มันเหมือนกับสนามอะไรในยุโรปครับ
ก็ถ้าดูจากรูปทรงนะฮะก็อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น สนามฟุตบอลสมัยใหม่จะออกในแนวของเป็นชามอ่างนะจะเป็นอัฒจันทร์นี่จะต่อกัน
อืม
ซึ่งในยุโรปเนี่ยสนามหลายสนามเนี่ยจะออกมาทรงนี้นะฮะก็เท่าที่เห็นเนี่ยเหมือนกับซานติอาโกเบนาเบลของเรอัลมาดริดเหมือนกัน
ฮะ
นะหรือแม้แต่เวมบลีย์เนี่ยก็มีส่วนที่จะคล้ายคลึงนะฮะคือเป็นสนาม
อืม
เขาเรียกว่าสนามที่เอาไว้จัดการแข่งขันฟุตบอลแมตช์ใหญ่ๆนะอย่างเช่น
โดยเฉพาะ
กีฬาใหญ่ๆอย่างโอลิมปิกอย่างฟุตบอลโลกอย่างเงี้ย
ครับ
นะจะจัดสนามลักษณะนี้คือจุผู้ชมได้มากนะฮะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะทันสมัยมีหลังคาล้อมรอบหมดเลย
อืม
นะครับเหมือนชามอ่างยักษ์
แต่ว่าเสื้อนี่ก็คล้ายๆกับแมนยูเหมือนกันนะพี่มีอยู่ปีนึงนะมีอยู่ปีนึงนะ
นั่นมันอุราวาเลส ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ย พวกเขาแพ้เรามาเนี่ยพี่จอมฟันธงหน่อย ว่าจะเป็นไงพี่
ก็ ไอ้วันแมตช์ที่เขาแพ้เรามานัดแรกเนี่ยถ้าใครได้ดูเกมอ่ะจะคงเห็นนะว่ารูปเกมเนี่ยเป็นรองแต่วันนั้นที่ชนะเนี่ยชนะด้วยจังหวะนะอย่างที่โค้ชแบนบอกว่าเป็นชนะด้วยจังหวะแล้วก็มีบวกโชคดวงนิดหน่อยนะแต่รูปเกมเนี่ยขนาดเล่นในบ้านเรายังเป็นรองไอ้ตรงนี้พอมาเยือนเขาสภาพแวดล้อมกองเชียร์เจ้าบ้านนะความคุ้นเคยที่สูงกว่าในระดับรองแชมป์สโมสรโลกเลยก็ดูแล้วท่าทางจะเหนื่อยอาจจะถึงอ้วกแตกเลย ทีมมาก็ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญคือ แรงจูงใจผมมองว่า น่าจะอันนี้พูดตรงเลยนะน่าจะแพ้น่าจะแพ้
เบาๆหน่อย <laughs> โอเคครับผม
ครับผม
สวยงามตามท้องเรื่อง